พอดีวันนี้นะครับเราก็ได้ประกอบเจ้าคำผานเสร็จแล้วในสเต็ปใหม่ของเรานะครับเราออกมา run-in หน่อยนะครับน้องๆก็ถามว่า59ชัก3พังเหรอทำไมถึงได้เปลี่ยนอ๋อไม่ได้พังนะครับพอดีพี่อยาก up step นะครับ นิ่งดีมีควันออกโอเคน้ำมันเครื่องไหลออกฝาสูบเอ้า น็อตฝาไม่ได้ขาด โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะจ๊ะสจนัมเบอร์วันหรือ Infinity Bank นะจ๊ะพอดีวันนี้นะครับเราก็ได้ประกอบเจ้าคำผานเสร็จแล้วในสเต็ปใหม่ของเรานะครับก็คือเป็น59ชัก5เลยนะจ๊ะท่อก็ยังใช้เป็นท่อของน้าหนูรับลูกค้าเช่นเดิมนะจ๊ะก็สำหรับสเต็ปที่แล้วที่ เฮ้ยมึงมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มึงมาจากไหนกันวะ เอ้ย นี่กู run-in นะเนี่ย ก็สำหรับสเต็ปเดิมนะครับที่เป็นสเต็ปของ ช่างเซฟมองเทพนะครับเป็น59ชัก3เราทำไว้ดีที่สุด167 GPS Q3 นะครับผมแบบล่องแต่ถ้า1,000 เมตรจะวิ่งอยู่ประมาณ161นะครับ167ล่อง161 161อ่ะคือ1,000 เมตรนะครับ ก็ถือว่าแจ๋วนะครับอันนั้นคือเป็น ชัก3นะแต่อันนี้เป็น59ชัก5ตามสเต็ปอันนี้เป็นสเต็ปใหม่นะครับก็คือเปลี่ยนข้อเหวี่ยงแต่ก็ยังคงเป็นคลัตช์เท้าเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราออกมา run-in หน่อยนะครับน้องๆก็ถามว่า59ชัก3พังเหรอทำไมถึงได้เปลี่ยนอ๋อไม่ได้พังนะครับพอดี พี่อยาก up step นะครับเพราะว่าพี่เนี่ยขี่รถก็ประมาณตีซะ5ทริปพี่ก็จะเปลี่ยนสเต็ปเครื่องละแต่อาจจะเปลี่ยนนะที่นี่คืออาจจะ ไม่ได้เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นหรือไม่ได้เปลี่ยนลดลงอาจจะเปลี่ยนเป็นสเต็ปเดิมหรือขยับนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่พี่อยากใช้ของใหม่หมดอะไรเงี้ยเพื่อที่ลดการพังของมันอะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นแหละอย่างที่บอกนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะไม่เลี้ยวซ้ายไปทางเลี่ยงเดี๋ยววันนี้เราจะตรงไปนะครับครับ run-in กันหน่อยชิวๆนี่เลย ไปดิ ไปดิเปม ไปดิ ไอ้เหี้ยแล้วเราไม่ได้ตั้งคันเลยคันเลื่อน อยู่นะมาดูก็ประมาณนี้นะแล้วก็ยังไม่ได้จูนเก็บอะไรดีๆด้วยนะจ๊ะก็ แบบ ก็อย่างที่บอกครับก็ประกอบเครื่องเสร็จปั๊บก็ ติดเครื่องแล้วก็ออกมาเลยนะครับส่วนเข็มไมล์ก็ไม่ต้องไปดูแม่งนะครับเพราะรถคันนี้มันความเร็วสูงกันแล้วอาจจะวิ่งจมไมล์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะไม่ได้แอคเอ้ยแต่ข้างหน้าแม่งทำไมมันมืดๆค่ำๆวะ อาการแบบนี้เนี่ยโอ้ยจะปัดจะเฮนกโอ้โห ไหวหรือเปล่าพวกนั้นนะ ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวจอดถามก่อน ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ทำอะไรอ่ะ ว่าวเกียร์มาดิ มาดิ <laughs> นั่งขี่เอานั่งขี่ เออ คานเลื่อนเลยอ่ะ คานเลื่อนนั่งขี่ เอ้ย พอแล้วเว้ย เฮ้ยรถออกมาเพื่อน อันตราย <laughs> นั่งขี่เกียร์สอง ร้อยกว่าขำๆนะครับก็ สเต็ปนี้ก็ประมาณนี้นะก็แบบเอาไว้ขี่เล่นออกทริปเพราะรถเรามันเป็นทรงตรอมีตะกร้าเลยก็ว่าได้นะจ๊ะประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรมาก เนี่ย ไอ้พวกไอ้เฟรมมันไม่ไหวหรอกเอาง่ายๆแต่รถคันนี้คือเราก็ไม่อยากบิดเยอะเลยเราขอขี่ธรรมดาก่อนเพราะพอใส่เกียร์แล้วคลัตช์ลื่น เนี่ยมัน เนี่ย นะครับเพราะถ้ารถคลัตช์ลื่นเลยเราไม่ควรที่จะไปซัดต่อนะเดี๋ยวแม่งจะมีปัญหานะครับผมก็น้องๆเนี่ยจะบอกว่าสจนัมเบอร์วันไม่เล่นลิงแล้วเหรอพี่บอกนะวันนี้เลยนะครับลิงนะครับ จะมีอีกวันหนึ่งนะครับประมาณช่วงท้ายเดือนนี้แต่พี่ไม่บอกว่าวันไหน พี่กับพี่เฟรมพี่เกมพี่ยักษ์จะไปเสิร์ฟ8 ริ้ว ออกทริปกันขี่ข้ามจังหวัดกันไป1ดอก พี่บอกเลยว่าขี่ข้ามจังหวัดกันไปสัก1ดอกนะครับแล้วก็วัดกันไปเลยว่าใครจะแจ๋วกับใครนะฮะก็ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ทำคลิปกันเนื่องจากแกมาดึกแล้วก็มาถึงค่ำแล้วก็เหนื่อยกันมามากแล้วฝนตกนะจ๊ะก็เลยได้กลับไปแบบ ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือแต่ว่าก็ส่งแขกแบบสวยงามนะประมาณนั้นแต่ด้วยความที่รถพี่เขามันก็โรยที่ขับมาไกลมากนะจ๊ะประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปเสิร์ฟเขาบ้างถึงถิ่นบ้านเขานะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไล่รถใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งละกันนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหานะฮะในการที่เราจะเอารถไปวิ่งแล้วก็พวกสเตอร์เราจะไล่ให้ลงเลยเพราะว่าเราไล่บ้านเราเนี่ยมันเป็นถนนขึ้นเนินนะครับมันจะแรงกับถนนดันเนินแต่เมื่อไหร่ที่วิ่งตามเนินเพราะฉะนั้นเราต้องไล่สเตอร์เผื่อนะจ๊ะถ้าเราไล่สเตอร์เผื่อได้รถเราก็จะแรงนะจ๊ะประมาณนี้มันอยู่ที่ลักษณะถนนของบ้านพวกคุณอ่ะว่าบ้านพวกคุณมันเป็นประมาณไหนกันแค่นั้นเองนะ
Okay.
ตอนนี้เราก็มาได้ประมาณ20โลละ20กว่าโล นะแป๊บเดียวเพราะรถมันแรงนะครับ ดูดิเองว่ามันแรงปะล่ะ ดูดิเองก็ดูดิ ดูดิ ดูหน้าไม้ดิ หน้าไม้ดิ <laughs> โอ้โห เกียร์แบงลาดอดอแน่ กูไม่บิดเลยไอ้เฟรมเมื่อกี้ กูไม่ได้บิดเลย ถ้ากูบิดนะหอน ถ้ากูบิดนะหอนเลย เออ อ๋อ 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 แอคคลิปหายมาอีกรอบงกูเว้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยถนน โอ้โหไอ้เหี้ยน้องๆครับน้องๆได้ยินเสียงมันสับรอบตายเด้อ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 ไหมครับ โอ้โหดูดิมันโอ้โหพวกมึงนี่กูบอกเลยว่ามันเอาก็ได้ทุกดอกนะครับพี่บอกเลยว่าทำรถให้ใครขี่ก็ไม่เท่าทำรถให้พวกมันนะครับเพราะพวกมันขี่รถแบบ บอกเลยว่าเหี้ยจัดนะจ๊ะเหี้ยจัดเลยประมาณนี้ นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราวนกลับกันเลยนะฮะเดี๋ยวหาที่จอดกัน หาที่จอดกันแล้วกันเดี๋ยวรีวิวหน่อยว่าเอ้ยเราขับมา20 ฟโลรถอาการเป็นยังไงบ้าง ไป เฮ้ย ข้างหน้าจอดหน่อยดิ จอดก่อน มึงรีบไปไหนกันเนี่ยเวน จอดข้างหน้าก่อนนะครับน้องๆจอดก่อนครับจอดก่อนครับ เฮ้ยจอด จอดก่อน เช็ครถก่อนดิสัตว์ขี่มาตั้ง30 โล ไอเด็กเหี้ย พวกมึงนี่มันแอคกันจริงๆว่ะ เช็ครถก่อนมาน้องชาย ไหนว่ารถเราอาการเป็นไงวะดูซิมีน้ำมันหรือเปล่า เครื่องนิ่งดีไหม นิ่งดีมีควันออกโอเคน้ำมันเครื่องไหลออกฝาสูบ โอ้โหไหลบานเลย ไหลบานเลยเอ้า น็อตฝาไม่ได้ขัน น็อตอุ่นน้ำมันตรงเนี้ยไม่ได้ขัน
โอ้ยหลุดจะหลุดแล้วเนี่ย
น็อตเสาถอน <laughs> ไอ้เหี้ย
เสาถอน
เดี๋ยวโอ้ยร้อน โอ้โหจบละคนดูครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไปต่อไม่ได้ลืมอุดน็อตน้ำมันตัวนี้มาข้างบน ไม่พอน็อตเสาตัวนี้ถอนอีก เฮ้ยกูก็อัดแน่นอยู่นะมันถอนได้ไงวะ ไอ้เหี้ยก็ว่าไม่รถไม่ค่อยมีความแรง สงสัยต้องผ่าใหม่แก้วอะ เซ็งมากเลยก็เดี๋ยวโทรเรียกให้พี่ยักษ์มารับดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพิ่มที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์นะครับ ก็รถไม่มีอะไรแล้วกรณีนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยว กลับไปทำไอ้นี่ก่อนเห็นไหมน็อตมันคลายแล้วก็เขาเรียกว่าน็อตฝาเนี่ยมันไม่ได้มาเห็นไหมหยดไหลจ้วยจ้วยจ้วยเลยก็นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ จบแล้วไม่มีอะไรเดี๋ยวไปทำฝาให้มันจบก็พอนี่ขนาดน็อตเสาคลายหนึ่งตัวนะรถยังวิ่งได้ไม่มีปัญหาเลยเท่านั้นก็เท่ากับว่าผ่านแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ